โดยนายกแพทองธารได้ให้การต้อนรับประธานกรรมการบริหารบริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่น คุณอากิโอะ โตโยดะนะครับ ซึ่งท่านนายกก็กล่าวต้อนรับแล้วก็ยินดีที่ได้พบกับประธานกรรมการบริหารโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นจากญี่ปุ่น โดยรัฐบาลพร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้สอดคล้องกับความต้องการ ทั้งจากผู้ผลิตในอุตสาหกรรมยานยนต์และผู้ซื้อ เพื่อบรรลุผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกัน รัฐบาลให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการลงทุน พร้อมให้ความเชื่อมั่นกับการสนับสนุนภาคการผลิตของญี่ปุ่นในเมืองไทย ตลอดจนผู้ประกอบการไทยที่อยู่ในอุตสาหกรรมต่อเนื่อง และผู้ผลิตชิ้นส่วนภายในประเทศไทย ให้สามารถแข่งขัน และพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ได้อย่างยั่งยืน โดยเฉพาะการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว ด้านประธานกรรมการบริหารของ Toyota Motor Corporation นะครับก็ได้กล่าวขอบคุณนายกและรัฐบาลไทยที่ให้การสนับ